ครับผม
ห่วยลงควันก็ป้าเขาตัวเนาะ
หลังที่เรากลับจากหนึ่งแคมป์นะครับ
มวยเงี้ยเนาะ
ผลไม้เราจะมี โอ้หลายถาดอยู่นะครับผม
มาที่เข้ามาตอนที่มันลงมาตักตอนมันลงมาตักข้างล่างกันแหละ
น่าจะคนละร้อยกว่าอยู่นะครับ นี่นะครับผมมื้อมารุ่นกัน
แต่ว่าบ่มีมองไป
รุ่นราคาเลยนะครับ
อันนี้ก็ตัวว่าคนไม่เจ้าเจ้าก็หนี
เริ่มเปิดช่องหำสี CHANNEL เลยนะครับผม ไปครับไป ต่อจากคลิปทอไปเลยนะครับ สวัสดีครับผม จากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อนี้ ต้อนรับคันใหม่อีกแล้วนะครับคันที่สามแล้วนะครับรถ เขียวเหนียวซับนะครับผม อันนี้เป็นรถหัวหน้าเขาด้วย ถ้าว่า ส่องส่องไซเขาเข้าศูนย์เรียบร้อย โอ้เงินอะไร เบิดรถสามคันแล้วนะครับปีนี้นะ บักแดงพารวยผมจังไหนหู้เนี่ย แดงพารวยไปแล้วนะครับตอนนี้กินข้าวเมื่อวานนี้ ผลสรุปออกมาหนึ่งสามสามนะครับกิโล นี่นะครับตอนนี้กำลังคิดแต่งของกินข้าวกันนะครับ นี่สมของไม่อีกแล้วบักเขียวเหนียวซับตอนนี้เขียวเหนียวซับสู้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  ครับกินข้าวกันมีอาหารอย่างนี้นะครับ เรื่อยๆบอกโอ้ยมั่งสิละเล็มเล็มไปเรื่อยๆครับมันนี่ก็เล็มไปเรื่อย เล็มเอาจากร้อย ว้าวนี่ครับ ทอดไข่ ทอดไข่ทอดไข่แล้วก็ส้มหมู ผมขออนุญาตแต่งของกินข้าวก่อนนะครับผมเราไปเบื้องปลาบอกไม่กันว่าที่เพนพอได้บ่มั้ย
อ่ะตอนตัว
ครับผม <coughs> หมดปลาแล้วนะครับน่าจะน่าจะเป็นปลา หมากมันจะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ แล้วกัน ออกมาฝั่งนี้นะครับผมที่เก็บจากริมป่าสนนี้ก่อน ปลาไม่ใช่ครับเก็บริมป่าสนลงไปพุ่นน้ำ เพราะว่าไปเก็บเยอะมันที่ย่างไกลครับตอนตอนนี้ย่างมาไกลแล้ว เดี๋ยวไปเบิ้งค่อยไปเลาะเบิ้งครับ แดงๆนะ ตอนนี้ให้เบิ้งกัน ได้อยู่ที่ได้อยู่ดอกว่างสองถัง ปลานี่นะครับ ครับโอ้ยุงหลายแห้งครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนั้น <coughs> โอ้ยุงหลายครับผมมาเก็บน้ำปลาส่วนห้างเอาไว้นะเล็มน้ำปลาส่วนห้าง ก็จะเอาจากร้อยรูเพราะเก้าที่ได้ป่ะครับเดี๋ยว โอ้ยุงหลาย พยายาม ทำเต็มที่ครับผมไปผมพาไปหาเลาะเบิ้งปลางามที่ไทยเบิ้งนะครับ ปลาบ่งามบ่ไทยเบิ้งเด้ เอาแต่ปลางามงามนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว พ่อมาไอ้ไงครับ เบิ่งมาโคตรง่ายครับ เก็บเท่านี้ก้อยออกมา เบิ่งครับผม มาพ่อหลุมเดียว นี่นะครับ นะครับแม่นเบิด น่าจะได้ยกประมาณกระสอบหนึงนะครับ เดี๋ยวคอยจัดการกันครับเบื้องฟ้า โอ้ฝนก็ที่ตกมาเนี่ยเสื้อกันฝนก็ไม่ได้เอามานำครับมื่อนี้ <coughs> ตายแล้วตายแล้ว เพื่อนครับงามๆสวยๆงามๆเลยนะครับ ไปครับขออนุญาตไปตักก่อนนะครับ มาแล้วครับกินข้าว <coughs> มานั่งเมืองเสียนง่ายเพิ่นตัก นี่ครับ ใส่หลังเมียมเมียมนะครับ ครับ มากินข้าวกันย่างมาแล้วเพราะว่า กระเป๋าเพิ่น ผมผมย่างอ้อมพ้นมาพี่ มาแล้วมีมันตักอยู่โดนนี่ไว้ขึ้นมาเอานี่ละ แดงขึ้น งอมงอมงอม กินข้าวกันครับพี่น้อง ไก่หนึ่งขา บ้างเลยเพื่อนยังไม่เห็นผมนะ ผมนั่งซอกกระเป๋าอยู่นะ ผมที่ลอยตอกเอาอยู่กระเป๋าก็เลยยี่หนี ครับแบบนี้ ผมไม่อยากดกมันอยู่ฝั่งนี้ไปแล้วนะ แกกระเป๋าจะ จะเก็บไปตักอยู่ข้างบน ผมจะแอบ ตักเอาอย่างนี้ผมแอบตักเอาอย่างนี้ไปแล้วผมย่างอ้อมมัน ผมย่างอ้อมลงไป พี่น้องใจก้มหน้าก้มตาตักอย่างเดียว ครับนี่เป็นได้ไรไปเดียว เสยบ่เห็นอีก ตอนนี้ได้เวลานะครับผม นี่ครับผม กำลังเอาผลไม้ขึ้นนะครับนี่นะครับ เอากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วแล้วนะครับผมรอดู ว่าจะได้หลายโลกันเลย นะครับผมไป ขออนุญาตเก็บของขึ้นรถแล้วก็เดินทางกัน นี่นะผม นี่เอาเบิ้งมา เนี่ย เวลาทำงานเสร็จนะครับผม ทุกคนต้องทำส่วนมากส่วนมากเขาจะทำกันแบบนี้
กินน้ำ ใครเส้นใครเส้น
น้ำ โอ้ ไปแล้วครับขอปิดคลิปเลยสักทีนะผม ไปแล้วครับบ๊ายบายเมื่อยไหล รุ่นอร่อยโลพอครับ